สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา เก้าพัน เออ งงใช่ไหม ชุดนี้ เก้าพัน จริงๆครับเพื่อนๆ เต็มชุดแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi มีให้นะ ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ test เกมให้ฟรีด้วยนะ น้องท่านนี้นะครับอยากได้คอมที่เอาไว้เล่นเกมหนักๆ แต่งบไม่สูงมากแล้วอยากได้สวยๆด้วยนะเออเป็นโจทย์ที่พี่เกมต้องมาแก้นะ น้องคนนี้เขาอยากได้แล้วเขาติดตามมานานนะครับพี่ผมมีงบ เก้าพัน จัดให้ผมหน่อย พี่เกมก็เลยจัดสเปคนี้ให้เลย เก้าพัน บาท ขอย้ำเลยนะครับว่าเล่นได้แทบทุกเกมบนโลกใบนี้นะอ้าวพี่เกมโม้หรือเปล่า ไม่ได้โม้นะครับ เกมไหนถ้ากินสเปคสูงก็ปรับต่ำลงหน่อยนะ ถ้าเกมไหนที่ไม่กินสเปคเลย ก็ปรับ ultra ไปได้เลย อย่างเช่นนะครับ ชุดนี้ เก้าพัน ถ้วน สามารถเล่นได้แทบทุกเกมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ test กับเกม Call of Duty Warzone แอะเป็นไง Warzone จะกินสเปคสูงอยู่แล้วนะครับ กับชุดแบบนี้ เก้าพัน แล้วก็เล่นได้นะ บอกเลยว่าเป็นคอมพูดง่ายเป็นชุด gaming เลยละกันนะครับ ในงบประหยัดนะไม่ถึงหมื่น แต่เล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆคนที่มีคอมแรงๆ แต่เราแบบอยากประหยัดงบ เราก็จะสามารถที่จะเล่นได้เช่นเดียวกันอ่ะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวพี่เกมไล่สเปคให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าสเปคชุดนี้มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราท้ายคลิปเราไป test เกม Call of Duty Warzone กันดีกว่านะพี่เกมนะครับชุดนี้จะจัดเป็นชุดมือสองย้ำเลยชุดมือสองอย่างชัดเจน แต่ว่าถ้าไหนพี่สามารถปรับมือหนึ่งได้พี่จะปรับให้ฟรีๆนะครับชัดเจนเลยว่าเป็นมือสองนะไม่ว่าจะเป็นตัวจอเนี่ยมือสองอย่างแน่นอนแต่นะครับภาพสวยมากๆ ค่อนข้างที่จะสวยเลยตัว Acer ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูสีสันพี่เลือกหน้าจอให้แบบว่าเข้ากับธีมชุด แล้วก็แสดงสีสันหน้าจอให้เพื่อนได้เห็นกันแบบชัดเจน สีม่วงสีเขียวสีอะไรเขาค่อนข้างที่จะออกมาสดใสนะครับตัวจอเป็นมือสองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สเปคที่เป็นมือหนึ่งพี่มีให้เอออันนี้คืออัพให้ฟรีๆแต่ชุดเนี้ย เก้าพันเนี่ยคือมือสองนะพี่ตีเป็นราคามือสองแต่บางชิ้นพี่ให้เป็นมือหนึ่งเลย อย่างเช่น เอส เอส ดี นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ของทาง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้พี่ให้เป็นของใหม่มือหนึ่งรับประกันศูนย์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่มีการยัดไส้นะครับแต่เป็นมือสองบอกไปเลยจบไปเลยชุดนี้รับประกันสามเดือนมือสองแต่ตรงไหนที่เกินสามเดือนไปแล้วของมือหนึ่งพี่ก็มีอยู่แล้วนะครับพี่ก็จัดให้ฟรีๆอย่างนี้เช่น เอ็ม เอส ไอ สี่ร้อยแปดสิบ กิก เอส เอส ดี ตัวนี้รับประกันศูนย์นะต่อมา Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ฟูลของทาง Napo ของแท้จากศูนย์แน่นอน แรมตัวนี้นะครับ BlackBerry ของแท้จากศูนย์แน่นอนของใหม่แกะกล่องวอยประกันมีครบนะครับตัวนี้แถมให้ฟรีๆหูฟังของใหม่เช่นเดียวกันยังไม่ได้แกะอันนี้เลยนะครับยังไม่ได้แกะเหล็กอะไรนะไอ้ลวดเลยนะครับหูฟังแถมให้ฟรีนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คิดเป็นมือสองตัวรับ Wi-Fi เช่นเดียวกันของใหม่จากศูนย์รับประกันศูนย์แน่นอนของทาง ที พี Link ตัว Power เออไม่ใช่ตัว Power เขาเรียกว่าตัว Sync ซี พี ยู นะครับตัวนี้ใส่อยู่ ตัวนี้ก็ของใหม่รับประกันหนึ่งปีนะเป็นไงล่ะ ชุดมือสองแต่จัดบางตัวให้เป็นมือหนึ่งเมาส์คีย์บอร์ดยังไม่พอนะครับจัดเป็นมือหนึ่งให้ตัวนี้ของทาง Napo เช่นเดียวกันนะเป็นเมาส์ gaming คีย์บอร์ด gaming เป็นแบบ standard เกมนะเพราะว่าตัวนี้สามารถปรับความเร็ว ดี พี ไอ ได้ถึงสามระดับแล้วก็มีช่องลมนะครับคล้ายๆกับรังผึ้งบอกเลยว่าให้ความรู้สึกกับการเล่นเกมอย่างดีแน่นอนนะครับแผ่นรองเมาส์พี่เกมมีให้ของใหม่ตัวเคสนะตัวเคสของทาง ไอ ที Sonus นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับเปลี่ยนไฟด้านข้างใช่ นะเปลี่ยนไฟด้านข้าง แล้วก็นี่ด้านหน้าจะเปลี่ยนไฟเคสของใหม่มือหนึ่งแต่ทั้งชุดทั้งหมดทั้งมวลนี้ตีไปเลยมือสองเป็นไงล่ะพี่เกมจัดให้อยู่แล้วไม่มีหมกเม็ดอันไหนมือสองบอกอันไหนมือหนึ่งบอกนะครับอ่ะจบไปใน step แรกต่อไปในการส่วนการไล่สเปคให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่ามีอะไรบ้างมา เริ่มตั้งแต่ตัว ซี พี ยู เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สี่ นะครับพี่เกม Gen สี่ ยังแรงอยู่ไหมยังแรงอยู่สามารถอัพได้ในราคาที่ถูกแล้วก็เล่นเกมได้ครอบคลุมครอบจักรวาลเลยตอนนี้สามารถที่จะเล่นได้นะครับตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สี่สี่สี่ศูนย์ นะครับผมอ่า สี่สี่สี่ศูนย์ speed เนี่ยเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีเล่นเกมได้หลากหลายถ้าใครที่อยากจะเอาไปอัพสเปคนะครับตัวนี้อัพไปเป็น ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้เลยแล้วก็ยัง ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็ยังเล่นเกมได้ทุกเกมอยู่ในโลกใบนี้นะครับควบคู่กับการ์ดจอแรงๆสักหนึ่งตัวบอกเลยว่าอัพถูกเล่นเกมได้เยอะอ่า เก้าพัน ชุดนี้นะครับต่อมาในส่วนของ แรม สิบหก กิกนะครับตัวนี้ แรม สิบหก กิก แปด กิก สองตัวรวมกันเป็น สิบหก นะครับตัวนี้ ดี ดี อาร์ สาม บัส หนึ่งพันหกร้อย วิ่งแบบ Dual Channel แรงๆเลยนะครับถ้าเล่นแบบหนึ่งตัวจะแรงสู้สองตัวไม่ได้นะพี่เกมจะรีวิวแล้วก็ไล่สเปคให้กันแบบชัดเจนนะครับในส่วนของเมมบอร์ด เอช แปดหนึ่ง เอ็ม นะตัวนี้รองรับ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Generation ที่สี่ ถ้าจะเอาไปอัพในราคาที่ไม่แพงแล้วงบน้อยจริงๆไปเลย ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่ core แปด thread แน่นอนเล่นเร็วเล่นแรงกว่าเดิมใช้งบนิดเดียวนะแต่ตัวนี้เป็น ไอ ห้า สี่สี่สี่ศูนย์ หรือเราอยากเล่นซีรีส์เดียวกันก็เป็น ไอ ห้า หกเก้าศูนย์ สี่หกเก้าศูนย์ ก็ได้ก็แรงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ เอส เอส ดี ที่พี่เกมพูดไปนั่นคือ สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะของทาง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้บอกเลยว่าเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์อย่างแน่นอน ในส่วนของการ์ดจอนะครับเห็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะบอกเลยค่อนข้างที่จะแรงเอาอยู่หลายเกมมากๆเกมพื้นฐานนะ Valorant พับ จี นะครับเล่นได้หมดเลยนะลื่นๆเลยหรือ เอ อาร์ เค ก็เล่นได้นะครับถามว่าปรับการปรับตั้งค่าเล่นแบบไหนครับพี่ก็แล้วแต่เกมถ้าอย่าง จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม ปรับสูงสุดทุกอย่างได้นะครับ พับ จี ปรับสูงสุดทุกอย่างได้อ่ะขี้เกมขี้โม้อีกแล้วไม่ใช่อันนี้มีการ test กันจริงๆนะเออมีการ test จริงๆเพราะ สี่ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมันเป็นแบบ สี่ จิก ดี ดี อาร์ ห้า แล้ว bandwidth มัน สอง ร้อยห้าสิบหก บิต ต่อการต่อไฟเพิ่มเนี่ยหก pin บอกเลยว่าเล่นเกม ออนไลน์ออฟไลน์ได้หลายเกมมากๆนะในส่วนของตัว power supply ก็ตามที่แจ้งไปเลยหกร้อยห้าสิบ วัตต์ของทาง Napo หกร้อยห้าสิบ วัตต์ full นะครับส่วนจอตัวนี้เป็น สิบเก้าจุดห้า นะหรือถ้าชาวบ้านเรียกกันก็คือ ยี่สิบ นิ้วนะครับเพราะว่าเขาไม่เรียกกันเฮ้ยจอ สิบเก้าจุดห้า นิ้วเขาไม่ค่อยเรียกนะครับ สิบเก้าจุดหก เอช อาร์ เอช คิว แอล นะก็จะเรียกเป็นจอ ยี่สิบ นิ้วจอ ยี่สิบ นิ้วอะไรเงี้ยอันนี้พี่ก็จะตีไปเป็นจอ ยี่สิบ นิ้วให้เพื่อนๆนะครับในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดก็แบบนี้หูฟังก็มีให้เช่นเดียวกันตัวรับ Wi-Fi มีให้นะครับตัวนี้จะใช้เป็นไม่ใช่ช่อง วี จี เอ ด้วยนะตัวนี้เป็นช่อง ดี วี ไอ ภาพก็เลยสวยคมขึ้นมาทันตาเห็นอ่ะโอเค เก้าพัน แบบนี้ได้ครบเซตครบชุดอุปกรณ์เต็มๆสามารถเล่นเกมได้เลยนะครับถ้าคนไหนที่อยากได้เกมอะไรก็แล้วแต่พี่เกมจะโหลดให้นะถ้ามันโหลดง่ายๆก็จะโหลดให้ถ้าแบบว่า Valorant เนี่ยโหลดได้แน่นอน Free Fire เล่นโหลดได้แต่เครื่องนี้เนาะพี่ผมอยากเล่น พับ จี จริงๆเลยผมอยากเล่นเกม Call of Duty วันนี้พี่เกมจัดไปเลยนะครับ Call of Duty Warzone ที่เขาคิดกันว่าสเปคเนี่ยต้องสูงเท่านู้นเท่านี้กว่าคอมเป็นหมื่นๆถึงจะเล่นได้วันนี้พี่เกมมาจัดชุดมือสองให้เพื่อนๆได้ดูว่า เก้าพัน เล่น Warzone ลื่นขนาดไหนแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่มือสองหมดหรอกพี่เกมมีมือหนึ่งให้อีกตั้งหลายอย่างแต่ ไม่อยากไม่อยากแบบ ให้รู้สึกว่าเฮ้ย ชุดมือหนึ่งผสมมือสองใหม่พี่พูดไปเลยชุดมือสองประกันสามเดือนเต็มๆแต่อันไหนที่เป็นประกันของใหม่จากศูนย์เอาไปเคลมเอาได้ในระยะเวลาประกันสามปีนะครับมีปัญหาสามปีเคลมได้แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับโอเค ไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการ test เกม Call of Duty Warzone ให้เพื่อนได้ดูกันไปเลย เอาละเราตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาอยู่กับเกม Call of Duty Warzone จริงๆโอ้โหบอกเลยว่า title ก่อนเล่นก่อนจะเข้ามาโคตรเท่ที่เกมนั่งดูไปอยู่พักหนึ่งนะครับมาในส่วนนี้เราจะเล่นในโหมดอันนี้โหลดไปแล้วจะมีในโหมดของเฮ้ยมีนี้ด้วยเหรอ ล็อกอยู่อ๋อเรายังไม่ได้โหลดนะครับ เล่นอันนี้เล่นในแบบโหมด เกมต้นฉบับนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็จะเป็น อ๋อในโหมดต้นฉบับเฮ้ย เราไม่เล่นนะครับมันเบาไปพี่เกมอยากเล่นแบบออฟเออออนไลน์เลยนะ Warzone นะครับเล่นแบบออนไลน์ยอดนิยมนะเรามาดูกันเลยมันจะมีแบบ เล่นอันนี้เล่นเป็นแบบทีม อันนี้ก็จะเป็นแบบ Battle Royale นะครับทีมสี่คน อันนี้ก็จะเป็นแบบทีมสามคน ปล้นระดมสี่คนมันมีแบบซิงเกิลไหม สามคนนี่เล่นแบบโซโล่ อีนานาโซโล่ไม่ใช่อันนั้นมันโซโล่ของเจนนี่นะครับมา Call of Duty Warzone นะครับเกมวันนี้พี่เกมมา รีวิวแบบ real ๆใช้วิธีการตั้งกล้องนะเพราะว่าเราเล่นจากเครื่องนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราย่อเริ่มต้นหาแมตช์มาเรามาลองจับคู่กันพี่เกมไม่รู้ว่าคนเล่นเยอะมากน้อยขนาดไหนเพราะว่า เคยเล่น Warzone ครั้งแรกในชีวิตนะครับครั้งแรกในชีวิตนั่นก็คือตอน test เครื่องเครื่องนี้แหละ เพราะเครื่องนี้เลยทำให้พี่เกมได้เล่นเกม Call of Duty Warzone นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงแต่คิดว่า คล้ายๆกับ พับ จี เคยเห็นเคยเห็นดู title ดูตัวอย่างเกมอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องนี้ เก้าพัน จะเล่นได้จริงหรือไม่นะ เก้าพัน จริงๆครบเซตครบชุดรวมทั้งหมดเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi มีให้ทั้งหมดนะครับเอาไปเล่นกันแบบชิลๆนะชุดนี้ เก้าพัน บาทแล้วเราก็มา test กับเกม Call of Duty นะครับ Call of Duty Warzone โหดๆกันเลยนะครับเขาบอกกันว่าสเปคสูงด้วยนะเกมเนี้ยใช้ใช้สเปคค่อนข้างที่จะหนัก หนักไม่หนักไม่รู้แหละพี่เกมทำ เก้าพัน พอรวมจอรวมเมาส์คีย์บอร์ดรวมทุกอย่าง มาเหลือแปดวินะครับเจ็ด หก ห้าเราจะมาลองเล่นกันนะครับเรามาลุ้นกันว่าคอมจะลื่นขนาดเออตั้งค่ายังไงไว้เรากดได้ไหมไม่ได้ละ ซ่อนเป้าหมายอะไรเก็บของมันบอกให้เราเนี่ยเก็บของแทรกซึมนะครับพร้อมกับการต่อสู้เก็บอาวุธอุปกรณ์ขึ้นที่และ พิชิตสัญญาณในขณะการสั่งซื้อของนี้ของคุณนะครับอดทนอยู่ให้รอดเป็นเป็นคนสุดท้ายเพื่อคว้าชัยชนะ ขอตายคนแรกเลยเอ้ยอย่าเพิ่งตายดิยังไม่ได้เล่นเลยมาเรามาเล่นกันก่อนเลยนะครับ Call of Duty Warzone บุ๊บมาแล้วนะครับฉากแรกเราก็ทำการตกจากเครื่องบินเลยเหรอเฮ้ยเราจะเอาเป็นเราจะเอาเป็นระยะประชิดวิ่งแล้วยิงโอเคโอ้โห เราดึงร่มแล้วครับเราดึงเราดึงร่มแล้วไอ้จุดแดงๆน่าจะคนลง ข้างบนใช่ไหมข้างบนใช่ไหมไม่ใช่นกนี่เอาก่อนเลยอีหนูหลังมาหลังมาโอเค ไป วันนี้ก็รีวิวกันเสร็จเรียบพี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย <laughs> โคตรลื่นเพื่อนๆ โอ้โหโคตรดีใจเลยยิงได้โอ้ยเฮ้ยเล่นซิงเกิลไปต่อโอเคแล้วเรากระโดดก่อนงั้น กางร่มกด C นะครับกด Q ไว้เพื่อใช้มุมมองอิสระ อ๋ออ๋อโอเค เราจะไปไกลๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้เราเล่นได้นานขึ้นนะครับ กำลังรอให้ล็อบบี้เต็มโอ้ร้อยคนเลยเหรอ โอ้ย map ใหญ่มากเพื่อน ครั้งแรก โอ้ย map ใหญ่มากไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไม่สนใจหรอก ตัดร่มชูชีพกด C เหรอเอ้าตัดแล้วก็ตายดิ อ๋อกางอีกทีนึงได้เฮ้ย อย่างนี้ก็เร็วขึ้นดิปุ๊บเราอยากลงตรงเนี้ยเราก็กดกางร่มใหม่ ว้าวขอฟาร์มก่อนแล้วกันแถวนี้ไม่มีคนลงใช่ไหมเฮ้ยไปไหนอะเป็นไรอะ Single Talk ฐานปฏิบัติการอันว่ามันมี cutscene เข้ามาในเกมเลยเหรอ เฮ้ยอะไรวะ โคตรเท่ เพิ่งรู้ มันมี cutscene เข้ามาในเกมเลยครับเพื่อนๆ อะไรวะ เกมนะครับเราคือเกมชื่อของพี่เกมคือ iGame เองนะครับเราจะทำการขึ้นเครื่องบินอ๋ออันนั้นมันซ้อมเหรอ เฮ้ยโหอยู่ในเครื่องบินฉากเปิดตัวเหมือนในเหมือนตอนที่เคยดูตัวอย่างเกมเลยโหนานมากแล้วนะ นะครับเปิดแผนที่ กระโดดร่ม กระโดดไปแล้วไอ้หนู ยิง กางร่มชูชีพไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ ตั้งค่าอะไรไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะตั้งอันนี้น่าจะตั้งกลางถ้าเดิมๆมาไม่ไม่ได้ปรับอะไรน่าจะเป็นกลางทั้งหมด นะครับเราเราไปแล้วเราไม่สนใจคนอื่นกด M ได้ไหม อ๋อเดี๋ยวมันจะออกออกขอบนะครับเราไปตรงนี้แล้วกัน คลิกได้ปะไม่ได้คลิกอะไร ไม่รู้ละเราจะ test ให้เพื่อนๆได้ดูกับ Call of Duty Warzone นะครับเอาไป เก้าพัน พอชุดนี้นะครับเต็มชุดเล่นได้จริงๆนะ test จากกล้อง real ๆเลยไม่มีการตัดต่อไม่ไม่มีการ uncut เลยนะครับไม่ uncut เลยนะครับเล่นกันจริงจัง นะห่างหายไปนานนะครับกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคาแบบนี้นะประมาณ แปดเก้าพัน เนี่ย เฮ้ยพี่เกมผมอยากให้มันถูกกว่านี้แล้วเอาสเปคนี้ได้ไหมได้ดิเออก็ตัดเคสออกเอาเคสเอาเคสธรรมดาพอไม่ต้องเอาเคสแบบนี้เอาเคสแบบเคส ผมไม่ต้องเอาเคสสวยๆแบบนี้ก็ได้ครับพี่จัดไปเดี๋ยวลดไปอีกพันหนึ่งเลยเหลือ แปดพัน พอเออมีค่าส่งนิดนึงนะครับเพื่อนๆสามร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าสองกล่องอาจจะ ค่าส่งจะค่อนข้างที่จะเอ่อช่วยกันออกแล้วกัน ซีตัดนะพี่ซ้อมมาแล้ว นี่เป็นไงล่ะแล้วกดอีกทีนึงอ่ะเฮ้ยจะลงตรงนั้นซะหน่อย ชิปหาย ลงผิดที่มันบอกว่าให้เรากดอะไรอ่ะ กดเปิด กดอะไรเปิด F ป่ะ ไม่ใช่กด T ตั้งปืน เอ้า เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งว่าพี่เกมนะพี่เพิ่งเล่นครั้งแรกนะ ใจเย็นๆแต่ภาพสวยมากๆครับเพื่อนๆ ภาพสวยจริง ภาพสวยจริง จะหาปืนก่อน เราลงไปเราตายไหมอ่ะ อ๋อมันมันมัน มันกระโดดร่มได้ไหม เฮ้ยโอ้โหเพิ่งรู้เลยว่ามันกระโดดร่มได้ด้วย เย้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเลย เพิ่งรู้เลย เก็บอะไรอะ พระผมพยาบาลนะครับ ภาพสวยเดี๋ยวลองดูจะตั้งค่าในนี้ได้ไหมตั้งได้กราฟิก กราฟิกเราตั้งแบบ สมดุลไว้อ๋อกลางสุดเลยจะมีต่ำพื้นฐานสมดุล สูงสุด สูงสุดขีดเฮ้ยมันมีชื่อสูงสุดขีดเราเป็นสูงสุดแล้วกัน มา เอาเป็นสูงสุด ใช้งานสูงสุด บ้า ไปดูดิลื่นไหมเฮ้ยเพื่อนๆอันนี้พี่เกมว้าวรู้สึกว้าว เราตั้งค่าเกมสูงสุด นะครับ เดี๋ยว วิภาพสวยจังอะ ภาพสวยจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มติดใจแล้วต้องโหลดมาเล่นเองมั่งแล้วเนี่ย เมื่อก่อนรู้สึกว่าคอไอ้ พับจี พับจีเล่นสวยใช่ไหม เออตอนนี้รู้สึกว่า เฮ้ยเรามีเกมใหม่เล่นแล้วว่ะ สุดยอด มีแต่กระสุนปืนไม่มีปืนเลย แล้วเราก็โดดไกลด้วยเดี๋ยวดูวงแคบไหม โอเควงแรกเรายังอยู่นะครับ รู้สึกดีใจแทนเจ้าของเครื่อง นะ หาปืนก่อนอาจจะเงื้องะหน่อยนะเพื่อนๆอย่าว่ากันเลยนะเพราะว่า เฮ้ยลูกซองว่ะเอาเอา sniper แบบพึ่งปืนสองเก็บ อันนี้เป็นปืน ไรเฟิล ปืนกลเบาอันนี้เป็น sniper อันนี้เป็นสังหารต่อเนื่องซับอะไรอะ ไม่รู้อะไรเก็บของใช้เงินใช้อะไรอ่ะประมาณนี้ ถือปืนไว้ก่อนได้ไหมรู้สึกว่ากลัวคนจะมาฆ่า เดี๋ยวดูซิเราอยู่ตรงนี้ไหม เราอยู่ในวงอยู่นะครับ เราจะลอง sniper สุ่มดู มีคนอยู่ไหมครับ นี่เล่นแบบซิงเกิลนะครับ ถ้าเล่นบ่อยๆความรู้สึกมันอาจจะเข้าไป เข้าไปอยู่ในเกมเราอาจจะทำให้ เล่นได้ดีขึ้นอันนี้อาจจะเงอะงะหน่อยนะเพื่อนๆเออเพราะพี่เกมอยากจะ test test ให้เพื่อนๆได้ดู หุยภาพสวยจังปรับสูงสุด กด C ได้ไหมเหมือนเหมือนสไลด์เคยเล่นในโทรศัพท์เฮ้ยอ่าโอเค สวยสวย เก็บหมวกไปก่อนอะไรทิ้งอะไรไปวะ F เอ้า กล่องกระสุน เก็บไปอันนี้อะไรอะ เรดาร์พกพา ของเต็มเหรอ เดี๋ยวนะเรามีกระเป๋าหรือยัง แผ่นเกาะ เก็บเกาะมาแล้วนะครับ มีคนไหม กดชิป ค้างโฟกัสฮึบ อ๋อการหายใจ อะไรอันนี้อะไรอะ เฮ้ยคนป่ะแวบแวบแวบโอเคเราได้ฉายฉายฉายแสงแล้ว อือไม่โดนใครเลยยิงมั่ว มันมีคนมาแถวนี้ด้วยครับเพื่อนๆ โหเล่นแบบ เฮ้ยอะไรสั่นๆอะไรสั่นๆเราต้องเข้าวง เราต้องเข้าวง ไปเราต้องเข้าวง มันกระโดดร่มได้ไหมไปปุ๊บ สวยลงพื้นไปก่อน เราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่เราอยากเล่นมากครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับวงบีบนะครับ ปรับภาพสูงสุด มันมีรถบอกด้วยอยู่ในนี้ เราเห็นคนวิ่งไป อาจจะอาจจะภาพแต่งงๆนิดนึงนะเพราะพี่สายไปสายมานะครับ เพราะว่า กลัวกลัวกลัวเฮ้ยควันอะไรอ่ะ เราจะเข้าอันนี้ละปุ๊บ ดูสิมีใครไหม ต้องเงื้องาไว้ก่อนนะกลัว Open Map เลยเหรอแบบใหญ่มากแต่โหลดเกมเร็วมาก ข้อเสียคือพี่ไม่ได้เปิดลำโพงดังด้วยพี่เปิดเบามาก เฮ้ยโดนมาโดนมา เฮ้ยแล้วปรับเป็นปรับเป็นนี่ยังไง ปรับเป็นยิงรัวยังไง T ป่ะไม่ใช่ B ไหม ไม่ใช่ V ไม่ใช่ X เหรอ เอ้าทิ้งทำไมอะเก็บมาเก็บมาสิ กระสุน sniper เดี๋ยวพึ่งนะใครเพิ่งมายิงนะแป๊บนึงนะ อะไรอะเอามาจากไหนอะ เอ้าเก็บไม่ได้แล้วเหรอ โหยหัดเล่นใหม่ๆนี่ยากจริงเลยเราจะยิงปืนกลยังไงเนี่ย Q กับ E Q ไม่มีอุปกรณ์ E ไม่มีอุปกรณ์ ปรับยังไงใครรู้บ้างช่วยสอนที เนี่ยอุ้ยแต่ภาพมันสวยจริงนะเพื่อน F เหรอ F ก็ไม่ได้ N เหรอ B B ก็ไม่ใช่ ไม่มีใช่อะไรเลยตายดีกว่า เฮ้ย โดนมาทำไมเนี่ย ไม่รู้ยิงไว้ก่อนภาพสวย อ่าวงมาครับไปดีกว่า มันมันส่งโดรนมาเพื่อให้มองเราแน่เลยเนี่ย อุ้ยกระสุนมันเป็นเม็ดไปเลยครับเพื่อนๆหมอกมาหมอกมา ไปก่อน ฮึบเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเห็นรถนึกว่าคน อุ้ยสวยเลยชอบสงสัยจะติดใจละ เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโดรนคนน่ะ ใช่ไหม เฮ้ยกระสุนมันพุ่งไปเป็นเม็ดเลยว่ะ สวยจังเพื่อนๆ ไม่ได้อวยเกมนะแต่รู้สึกแบบ คุ้มเลยอะเล่นแจ่มๆเลยอะเกมเนี้ย เราเอารถวิ่งดีกว่า ปรับแบบสูงสุดแต่ปรับแบบสูงสุดอะไรปรับสูงสุดสูงที่สุดอะไรมันไม่ได้อันสุดท้ายเลยนะมันโหดจัด มันใช้แรมตั้งเกือบหกจิกอะเออ ไม่รู้หรอกเราไปละ ทั้งหมดตอนนี้คนเหลือกี่คนเหลือยี่สิบสี่เหรอ ค่าไปศูนย์ ภาพอย่างสวย อย่างนุ่มนวล ยิงตัดได้ไหมไม่ได้ วิ่งแบบนี้จะวอนหาเรื่องไหมเนี่ยอุ้ยหลังมามีคนวิ่งรถมา ใช่ไหม โดนเหรอโดนติดตาม อี พี นี้นานนิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไล่สเปคอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะเผื่อคนข้ามมาดูตอนเล่นเกมนะ อี พี นี้นะครับสเปคนะชุดนี้ เก้าพัน บาทถ้วนนะครับ เก้าพัน บาทถ้วนมีค่าส่งสามร้อยห้าสิบ บาทถึงสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วแต่ว่าถ้าส่งไกลก็อาจจะแพงขึ้นนิดนึงนะครับสเปคนะครับ ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ ห้า สี่สี่สี่ศูนย์ นะตัวนี้สี่ core สี่ thread RAM สิบหก เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ Power อุ้ยใครยิงวะราคาร้อนที่สุดแล้ว เอส เอส ดี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ตัว Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ Full อ่าการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่ จิก ดี ดี อาร์ ห้า สองร้อยห้าสิบหก บิต ตัวนี้จอ ยี่สิบ นิ้วนะครับพร้อมเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ได้ครบเซตครบชุดทั้งหมดตรงนี้เล่นเกมลื่นๆนะครับสเปคนี้เป็นมือสองพี่ตีเป็นมือสองแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ดูต้นคลิปจะรู้เลยว่าพี่ใส่อะไรมือหนึ่งให้ฟรีบ้างก็ลองเข้าไปดูกันนะครับต้นคลิปดูสเปคไล่สเปคกันก่อนก็ได้ต้นคลิปแล้วใครอยากจะมาดูตอนรีวิวเกมก็มาดูช่วงท้ายคลิปอย่างนี้ก็ดีนะสเปคเต็มชุดแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเอาไปเล่นเกมได้เล่นเกมอะไรได้บ้างพี่อ่ะ Warzone พี่ปรับสูงสุดอะสูงสุดสูงที่สุดปะมันมันเขียนว่าอะไรนะกราฟิกสูงสุดเออสูงสุดแล้วมันจะมีแบบสูงสุดขีดอีกนะ <laughs> เออมันมีแบบสูงสุดขีดอีกด้วยภาพอย่างเจ๋งรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่คุ้มมากๆกับการที่เราได้ฟรีมา <laughs> เกมฟรีนะเฮ้ยมีการออกมางี้ด้วยเหรอโคตรเท่เฮ้ยแต่แต่แบบพี่แบบรู้สึกแบบภาพยิงมันสวยมากภาพยิงมันสวยแล้วกระสุนมันพุ่งไปแบบมันไม่ใช่ยิงแล้วไปถึงตรงเฮ้ยใครวะยิงยิงแล้วแบบไปถึงเลยไม่มันจะมีเขาเรียกว่าการวิถีกระสุนเออจะมีวิถีกระสุนเนี้ยลูกกระสุนมันจะพุ่งไปตามที่เรายิงนะครับโมเมนตัมไม่ใช่โมเมนตัมมันจะมีแรงโน้มถ่วงลูกกระสุนจะตกพื้นนะเราต้องยิงดักยิงกะอย่างเงี้ยสุดยอดภาพสวยใช้ได้ภาพแบบใหญ่มากนะเพื่อนๆเหลืออีกยี่สิบคนเราขอยิงให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับการแหกคุกกำลังมานะครับคนจะเหลือน้อยลงเครื่องบินอะไรอะเครื่องบินตกถ้าคนแอบซุ่มพี่อยู่เขามันคงคิดว่าไอ้นี่มันเล่นเป็นไหมวะอะไรเงี้ย อี พี นี้นานนิดนึงแต่สนุกนะครับ Call of Duty Warzone เล่นลื่นจัดเออต้องบอกงี้ลื่นจัดปรับสูงสุดด้วย เราค่อยๆกระดื้อไปแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เก่ง เรากลัวตายนะครับ นะครับเริ่มการแหกคุก ลงลงลงรถลงรถ ภาพลงรถมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบกดลงแล้วก็พุบลงไปหายไปอย่างเงี้ยเออมันจะมีจังหวะที่แบบโอ้ย จังหวะที่ลุกขึ้นมานะครับจังหวะลุกขึ้นมาจังหวะเปิดประตูอะไรเงี้ยเออมันเหมือนมากมันโอเคเลยแหละ เพราะบางเกมมันแบบมันกดเข้ามันก็ว้าเข้าไปในรถเองอะอัตโนมัติอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยผีหลอกแต่เนี่ยคือแบบ มันกระโดดลงมาจากเฮ้ยโอ้โห ภาพมันสวยจังวะ เฮ้ยรถไฟมาหานะเธอ ไม่ได้อวยไม่ได้อวยเกมแต่รู้สึกว่าเกมดี ดูไว้ปุ๊บเนี่ย การสั่นของปืนการรีคอยการยิงมันสะเทือนไปถึงตับอย่างเงี้ยมันพุบพุบ เออใช้ได้อะชอบ แล้วก็เก็บปืนไปเรื่อยๆนะครับ กระถางต้นไม้เก็บเงินไปทำอะไรเฮ้ยมีเงาเราด้วย โหตกใจ เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บได้ ไม่ได้เล่นนานรู้สึกตัวเองโคตรโหลดเลย โดนสอดแนมนะครับกด X เราจะสอดแนมคนพื้นที่ไม่พอในการเรียกเฮ้ยใครมา ใบไม้ร่วงไอ้บ้า อ่ะ กด X ปึ๊บ ไปแล้วจ้า หาเฮ้ยมีคน ออกยังไงวะ ออกยังไงวะ จอดโดนแล้วออก F F อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างครับ กูจะทำเสียงเบาทำไมวะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฮึบ โหเล่นแบบเงื้องะขอโทษที เฮ้ยแตกหนึ่งโอ้ โคตรเดือดเกมโคตรมันเกมอุ้ย <laughs> มันเอาโดรนมายิงเราเลยโคตรเกรียนเลย โห ทำไมมันทำอย่างเงี้ย โดนจับเลย เอื้อโดนตีจมูกอุตส่าห์ทำมาเจ็บเลยครับ นี่แน่ทีไปอีกหนึ่งที ข้ามไปที่เฮ้ยเอ้า โดนจับกุมแล้วต้องไปไหนต่ออ่ะ เกมมันไม่จบง่ายๆเว้ย ไปไหนอ่ะ กำลังรอต่อสู้ หนึ่งนาทีกว่า ไปไหนอ่ะ แมตช์กำลังเริ่ม อ๋อถ้าเราตายกับไอ้คนที่เรายิงไปมันจะมี แมตช์หนึ่งหนึ่งเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เอ้าซ้ำมันวิ่งมายิงเราเลยครับเพื่อนๆภาพอย่างสวยน่าเล่นจัดเอ้ย อ้าวหัวแตก หมู่รบถูกจำกัดครับอันดับของเราคืออันดับที่สิบสองตบมือ โอเค รีวิวชุดนี้บอกเลยโคตรสนุกนะครับพี่เกมรู้สึกชอบและปลื้มมากนะถ้าใครอยากได้คอมพิวเตอร์ไม่ถึงหมื่นในราคา เก้าพัน เนี่ยบอกเลยว่ามาจัดชุดนี้ไปได้เลยอยากเล่นเกมหนักๆอยากเล่นเกมโหดๆอยากเล่นเกมแบบว่าพี่ผมอยากเล่นเกมแบบเนี้ยที่มันสเปคจัดหนักเลยอะแล้วเล่นเกมภาพแบบได้ขนาดเนี้ย จัดมาเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับอาจจะไม่ได้แบบว่า เครื่องใหญ่แบบเต็มอลังการไม่นะครับเพราะว่าเราดูงบพี่เกมจะทำให้คนที่งบแบบไม่ได้สูงมากแล้วเล่นเกมแบบนี้ได้อะโอ้โหมันเจ๋งนะเออเอาไป เก้าพัน พอครบเซ็ตครบชุดแบบนี้แล้วบางชิ้นก็เป็นมือหนึ่งด้วยแต่ทั้งหมดที่พี่ตีเป็นมือสองให้นะ เออเอาก็เอาไปเล่นกันนะครับสเปคนี้ก็กลับไปดูกันที่ต้นคลิปได้เลยนะครับสุดท้ายขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็มีความสุขทุกคนด้วยนะครับก่อนปีใหม่นี้นะจัดกันได้เลยชุดแบบนี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับผม